ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า บ้านดอนนางงาม ชื่อหมู่บ้านนั้นฟังดูไพเราะงดงาม ราวกับจะมีสาวงาม หรือความอุดมสมบูรณ์พูนสุข แต่ทว่าในความเป็นจริงณเวลานั้น หมู่บ้านดอนนางงามกำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ ฝนฟ้าที่เคยตกต้องตามฤดูกาลกลับทิ้งช่วงหายไปนานนับปี ผืนนาที่เคยเขียวขจีด้วยต้นข้าว กลายสภาพเป็นดินแตกระแหง แตกร้าวราวกับลายแทงแห่งความทุกข์ระทม ต้นไม้ใบหญ้าแห้งกรอบเป็นสีน้ำตาล แสงแดดแผดเผาลงมา ราวกับจะสูบเอาวิญญาณของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ให้เหือดแห้งไปพร้อมกับแหล่งน้ำ ชาวบ้านร้านตลาดต่างพากันอดอยากยากแค้น ข้าวสารกรอกหม้อเริ่มร่อยหรอ บางครอบครัวต้องขุดรากไม้ ขุดมัน ขุดเผือกมาต้มกินประทังชีวิต เสียงร้องไห้ของเด็กน้อยที่หิวโหย ดังระงมไปทั่วหมู่บ้านในยามค่ำคืน เป็นเสียงที่บาดหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ยิ่งนัก ความแห้งแล้งไม่เพียงแต่เผาผลาญพื้นดิน แต่ยังเริ่มเผาผลาญน้ำใจของผู้คนให้เหือดแห้งลงไปด้วย เมื่อท้องหิว ความเห็นแก่ตัวก็เริ่มคืบคลานเข้ามาแทนที่ความเอื้ออาทร แต่ทว่าท่ามกลางความทุกข์ยากแสนสาหัสของชาวบ้านดอนนางงาม ยังมีคฤหาสน์ไม้สักทองหลังมหึมา ตั้งตระหง่านอยู่ท้ายหมู่บ้าน ราวกับเป็นวิมานที่ลอยตัวอยู่เหนือความทุกข์ร้อนทั้งปวง บ้านหลังนี้มีกำแพงรั้วสูงตระหง่าน กั้นอาณาเขตอย่างชัดเจน ประตูไม้บานใหญ่หนาหนักปิดสนิท ป้องกันไม่ให้คนภายนอกย่างกรายเข้าไป และป้องกันไม่ให้สายตาของคนจนมองเห็นความมั่งคั่งภายใน เจ้าของคฤหาสน์หลังนี้คือ ท่านเศรษฐีทองก้อน ชายวัยกลางคนผู้มีรูปร่างท้วมสมบูรณ์ ผิวพรรณเปล่งปลั่งอิ่มเอิบ สวมใส่เสื้อผ้าแพรพันเนื้อดี ประดับประดาด้วยแหวนทองและสร้อยสังวาลวูบวาบ เศรษฐีทองก้อนเป็นผู้มั่งคั่งที่สุดในตำบล เขามียุ้งฉางขนาดใหญ่หลายหลังที่อัดแน่นด้วยข้าวเปลือก ข้าวสาร และธัญพืชที่กักตุนไว้ตั้งแต่ปีก่อนๆ ในขณะที่ชาวบ้านกำลังอดมื้อกินมื้อ ภายในกำแพงบ้านของเศรษฐีทองก้อน กลับมีการจัดเตรียมสำรับอาหารคาวหวานอย่างเหลือเฟือ ทุกมื้ออาหารของเศรษฐีจะต้องมีกับข้าวไม่ต่ำกว่าเจ็ดอย่าง ทั้งแกงเผ็ดเป็ดย่าง ต้มยำกุ้งแม่น้ำตัวโต ปลาช่อนลุยสวน และขนมหวานนานาชนิด กลิ่นหอมของอาหารลอยฟุ้งข้ามกำแพงรั้วออกไปเตะจมูกชาวบ้านที่เดินผ่านไปมา ยิ่งตอกย้ำความหิวโหย และความเหลื่อมล้ำให้เด่นชัดขึ้นอีก แต่สิ่งที่มีมากกว่าทรัพย์สินเงินทองของเศรษฐีทองก้อนคือ ความตระหนี่ถี่เหนียว และความใจดำ ท่านผู้ฟังครับ เศรษฐีผู้นี้ไม่เคยรู้จักคำว่าแบ่งปัน เขาถือคติว่า มือใครยาวสาวได้สาวเอา ทรัพย์สมบัติทุกบาททุกสตางค์ข้าวทุกเม็ด คือสิ่งที่เขาหามาด้วยความฉลาดเฉลียว หรือจะเรียกว่าเล่ห์เหลี่ยมก็สุดแท้แต่ ดังนั้นเขาจึงไม่มีความจำเป็นต้องเจือจานให้ใคร มีอยู่เช้าวันหนึ่งขณะที่เศรษฐีทองก้อนกำลังนั่งจิบชาราคาแพงอยู่บนศาลาริมน้ำภายในบ้าน บ่าวไพร่คนสนิทชื่อว่านายจันได้คลานเข่าเข้ามาด้วยท่าทีกล้ากล้ากลัวกลัว นายท่านขอรับ เอ่อ นายท่าน นายจันเอ่ยเสียงสั่น เศรษฐีทองก้อนวางถ้วยชาลงเสียงดังกึก แล้วตวาดกลับไป มีอะไรไหว้จันเช้าเช้าแบบนี้จะมารบกวนอารมณ์สุนทรีของข้าทำไม หรือว่าข้าวในยุ้งมันพร่องลงไป มันไม่ใช่ขอรับนายท่าน นายจันรีบปฏิเสธพลวัน คือว่าที่หน้าประตูรั้วมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาขอพบขอรับ พวกเขาบอกว่าลูกหลานกำลังจะอดตาย อยากจะขอกู้ยืมข้าวสารสักถังสองถัง พอฝนมาทำนาได้จะรีบเอามาใช้คืนพร้อมดอกเบี้ยขอรับ เศรษฐีทองก้อนฟังจบก็หัวเราะดังลั่นลือ <laughs> ยืมหรือ กู้หรือ พวกมันเอาอะไรมาค้ำประกันล่ะ ที่นาก็แห้งแล้ง วัวควายก็ผอมโซ จะเอาปัญญาที่ไหนมาใช้คืนข้า ไป ไปไล่พวกมันกลับไปให้หมด บอกว่าข้าไม่ใช่โรงทาน และข้าวของข้ามีไว้ขาย ไม่ได้มีไว้แจก ถ้าไม่มีเงินก็ไสหัวไป นายจันก้มหน้ารับคำสั่งแล้วรีบถอยออกไป ทิ้งให้เศรษฐีทองก้อนนั่งนับตัวเลขในบัญชีทรัพย์สินต่อไปด้วยความเพลิดเพลิน โดยหารู้ไม่ว่าคำพูดและการกระทำอันไร้น้ำใจของเขานั้นมันดังสะท้านสะเทือนไปไกลกว่าแค่หน้าประตูรั้ว ในขณะที่อีกฟากฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน ที่บริเวณท้ายวัดร้างอันเงียบสงบ มีกระต๊อบหลังเล็กๆที่ทำจากไม้ไผ่สานเก่าๆมุงด้วยหญ้าคาที่เริ่มผุพัง สภาพแทบจะกันแดดกันฝนไม่ได้ที่นั่นคือที่พักพิงของเด็กหญิงกำพร้าตัวน้อยชื่อว่าบัว หนูบัวเป็นเด็กหญิงวัยเพียงสิบขวบ พ่อแม่ของเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่โรคระบาดเมื่อหลายปีก่อน ทิ้งให้เธอต้องเผชิญโลกอันโหดร้ายเพียงลำพัง สมบัติชิ้นเดียวที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้คือจิตใจที่งดงามและความขยันขันแข็ง แม้บัวจะอดอยากไม่ต่างจากชาวบ้านคนอื่นแต่เธอก็ไม่เคยงอมืองอเท้า ทุกเช้าบัวจะตื่นแต่เช้าตรู่เดินเท้าเปล่าเข้าไปในป่าลึกเพื่อหาเก็บผักบุ้งผักกระเฉดหรือเห็ดป่าที่พอจะหลงเหลืออยู่ นำมาแลกข้าวสารกับชาวบ้านหรือบางวันก็นำไปต้มกับน้ำพริกถ้วยเก่า เย็นวันนั้นหลังจากที่ถูกเศรษฐีไล่ตะเพิดมาชาวบ้านต่างพากันเดินคอตกกลับบ้านด้วยความสิ้นหวัง หนูบัวซึ่งเพิ่งกลับมาจากป่าในมือมีเพียงกล้วยน้ำว้าสุกงอมสองลูกที่โชคดีเจอข้างทาง เธอมองเห็นคุณลุงข้างบ้านนั่งกอดลูกน้อยร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
บัวเดินเข้าไปหาอย่างเงียบเชียบแล้วยื่นกล้วยน้ำว้าทั้งสองลูกนั้นให้กับเด็กน้อย กินสิจ๊ะพี่เพิ่งเก็บมาหวานนะ คุณลุงเงยหน้ามองบัวด้วยน้ำตาคลอเบ้า บัวเอ้ย เอ็งเองก็ยังไม่ได้กินอะไรไม่ใช่หรือ เก็บไว้กินเองเถอะลูก บัวยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่สดใสท่ามกลางความแห้งแล้ง ไม่เป็นไรจ้ะลุง หนูยังไหว น้องตัวเล็กกว่าหนู น้องต้องกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูค่อยไปหาใหม่ ภาพเด็กหญิงตัวน้อยผู้ยากไร้ ยอมสละอาหารมื้อเดียวที่มีให้กับคนที่อ่อนแอกว่า ช่างเป็นภาพที่ขัดแย้งกับภาพของเศรษฐีทองก้อน ผู้กินทิ้งกินขว้างในคฤหาสน์หรูอย่างสิ้นเชิง คุณผู้ฟังครับ การกระทำของคนเรานั้น ไม่ว่าจะทำในที่ลับหรือที่แจ้ง ไม่ว่าจะทำในคฤหาสน์หรือกระต๊อบปลายนา ล้วนอยู่ในสายตาของฟ้าดินเสมอ ความตระหนี่ถี่เหนียวของเศรษฐีทองก้อน เปรียบเสมือนไอความร้อนที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า สร้างความร้อนรุ่มให้กับหมู่เทวดา ในขณะที่น้ำใจอันบริสุทธิ์ของหนูบัว เปรียบเสมือนกลิ่นหอมของดอกไม้ทิพย์ที่ลอยขึ้นไปแตะจมูกผู้มีฤทธิ์เบื้องบน เรื่องราวความแตกต่างอย่างสุดขั้วนี้ ร้อนไปถึงหูของเทวดาผู้ดูแลทุกสุขของมนุษย์ ท่านไม่อาจทนนิ่งเฉยอยู่ได้ เมื่อเห็นคนรวยเอารัดเอาเปรียบ และคนจนผู้มีธรรมะต้องทนทุกข์ทรมาน ท่านจึงตัดสินใจว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีบททดสอบเพื่อพิสูจน์เนื้อแท้ของใจคน และมอบผลตอบแทนให้สาสมกับการกระทำ บนก้อนเมฆสีขาวนวลเหนือหมู่บ้านดอนนางงาม ร่างกายอันเรืองรองของเทวดาผู้มีนามว่าท่านปู่โสม กำลังมองลงมาด้วยสายตาพินิจพิเคราะห์ ท่านไม่ได้มองหาคนรวยหรือคนจน แต่ท่านกำลังมองหาคนดี ข้าจะลงไปเยือนโลกมนุษย์ ท่านปู่โสมรำพึง แต่ข้าจะไม่ไปในรูปกายที่งดงาม ข้าจะไปในรูปลักษณ์ที่น่ารังเกียจที่สุด เพื่อดูสิว่า ระหว่างเศรษฐีที่มีทรัพย์มหาศาล กับเด็กกำพร้าที่ไม่มีอะไรเลย ใครกันแน่ที่มีหัวใจของความเป็นมนุษย์มากกว่ากัน สิ้นคำรำพึง ร่างอันสง่างามของเทวดาก็เริ่มเลือนหายไป แสงสว่างเจิดจ้าค่อยๆดับวูบลง เพื่อเตรียมจุติลงสู่พื้นดินในคราบของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์และโศกนาฏกรรมที่จะเกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ ภารกิจของเทวดาจะเป็นอย่างไร การปลอมตัวครั้งนี้จะแนบเนียนแค่ไหน และเศรษฐีทองก้อนจะรับมือกับแขกไม่ได้รับเชิญผู้นี้อย่างไร เรื่องราวกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควร สำหรับตอนที่หนึ่ง หมู่บ้านแล้งน้ำใจและกำแพงสูงของเศรษฐีผู้มั่งคั่ง คงต้องพักไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองเก็บไปคิดเป็นการบ้านเล่นๆนะครับว่า วันหนึ่งมีคนยากไร้มายืนอยู่หน้าบ้านท่าน ท่านจะเลือกทำแบบเศรษฐีทองก้อน หรือทำแบบหนูบัว คำตอบนั้นอยู่ในใจของท่านเอง สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี มีความสุขกับการเป็นผู้ให้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า กับการปรากฏตัวของผู้เฒ่าปริศนาที่จะมาสั่นสะเทือนหมู่บ้านดอนนางงาม สวัสดีครับ